สวัสดีจ้าพี่น้อง โอ้ย หลังจากแม่น้อยไปส่งหลานมื้อวานนี่ เมื่อยมากเลยค่ะ เพราะว่าแม่น้อยบ่ค่อยสบายเนาะ เอาง่ายๆ ก็คือแม่น้อยเป็นฝีมานานแล้วค่ะ เป็นฝีอยู่ก้นนะคะ แต่ว่ามันบ่ทันได้เป็นหัวบาดนี้ ก็ทนเจ็บมาเรื่อยๆ สิโทรหาหมอก็ย้านบ่มีเวลาได้เบิ่งหลาน ย้านนู่นย้านนี่เนาะ ก็เลยตัดสินใจว่า อ่ะ ส่งหลานกลับก่อน ก็เลยพอส่งหลานกลับมื้อวานนี่ มัน เขาเอิ้นหยังล่ะพี่น้อง มันนั่งรถนาน จากบ้านแม่น้อยไปสนามบินก็ 3 ชั่วโมง จากสนามบินมาก็ 3 ชั่วโมง นั่งนานจนแบบมันระบม แต่ว่าก็ยังโทรหาหมอบ่ได้ เพราะว่าเบิ่งแล้วมันยังบ่เป็นหัว แต่ว่าแม่น้อยกินยา ได้กินยาของบ้านนี่ มันมีตัวที่ว่าเป็นยาแก้อักเสบในโตเนาะค่ะ เป็นยาแก้ปวด เอิ้นอีบรู อิหยังสักอย่างนี่ล่ะค่ะ แม่น้อยกินแล้วรู้สึกว่ามันรัดโตขึ้น แต่มันบ่สะดวกที่สิลุกสินั่ง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะ เกิดการสูญเสียในครอบครัวพ่อใหญ่นำ แม่น้อยก็เลยแบบว่า มันหลายอย่างค่ะ อาจจะต้องได้ไปซอยเพิ่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นำนะคะ อีกอย่างหนึ่งมันก็นำเสนอเรื่องราวบ่ได้เนาะ มันเป็นเรื่องของครอบครัวเนาะค่ะ เกิดการสูญเสีย เกิดขึ้นในมื้อเดียวกันที่หลานกลับเนาะค่ะ เมื่อวานนี้ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นในมื้อหลานกลับพอดี และอีกอย่างหนึ่งก็ เฮาต้องไปซอยเพิ่นนำ แล้วก็สภาพจิตใจพ่อใหญ่บ่โอเคค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งแม่น้อยก็เจ็บตัวเอง ลุกนั่งก็ลำบาก พร้อมทั้งสิไปหาหมอพร้อม ก็บ่รู้ว่าสิจั่งใด แต่พ่อใหญ่ว่ารอเบิ่งก่อน เพราะว่าเฮาเบิ่งแล้วมันยังเป็น เขาเอิ้นหยัง มันยังบ่เป็นหัวน่ะค่ะ แต่มันเป็นฝีใหญ่ แต่ว่ากินยาตัวนี้รู้สึกว่ามันรัดโตเข้าอยู่ค่ะ แล้วก็มีภาระหลายอย่างสิต้องเฮ็ดซอยทางครอบครัวพ่อใหญ่เนาะค่ะเนาะ แล้วก็เรื่องราวมันนำเสนอบ่ได้ และอีกอย่างหนึ่งตอนนี้สภาพจิตใจก็มีแต่คนเศร้าๆ เนาะค่ะเนาะ ตอนนี้แม่น้อยก็จักสิจั่งใด ก็เลยตัดสินใจที่จะ อาจจะขอพักจัก 2-3 มื้อก่อนค่ะ เพราะว่าสิเข้าไปซอยเพิ่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะค่ะเนาะ ทั้งเจ้าของก็เจ็บโต แล้วก็ขอพักรักษาโตก่อน มันบ่ได้ ตอนนี้แม่น้อยยังบ่ได้นั่งกินข้าวเป็นจุเป็นจา และอีกอย่างหนึ่ง อีก 5 กิโลแม่น้อยก็อยากบีบ แม่น้อยอยากบีบน้ำหนัก บีบน้ำหนักลงให้มันได้ฮอด 60 ไวๆ เพราะว่ามันใกล้สิไปพบหมอเบาหวานแล้ว แล้วแม่น้อยก็อยากจะรักษาตัวเองแบบ เอาจริงเอาจังสักจักเทื่อแน่นะคะ แล้วพอดีมาเจอเรื่องเล่าอันในครอบครัวที่ได้สูญเสียนี่ก็อยู่ในบ้านก็มีแต่ผู้เฒ่าเนาะ แม่น้อยก็สิได้เข้าไปซอยเพิ่นหยิบจับนั่นนี่ ยกย้ายของนำนะคะ เพราะว่ามันก็เพิ่นก็เฒ่า เพิ่นก็เฮ็ดหยังบ่ได้ เพิ่นก็ผ่าตัดคือกันเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ได้สูญเสียแม่ใหญ่เก่าไปแล้วเรียบร้อยนะคะ แม่น้อยก็อาจจะได้เข้าไปซอยเพิ่นอีกหลายอย่างเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่รอโทรปรึกษากันนำ แล้วก็ตัวแม่น้อยก็จะได้รักษาฝีแม่น้อยไปนำ แล้วก็สิได้ลดน้ำหนักแม่น้อยไปนำ มันมีหลายอย่างที่ต้องเฮ็ดค่ะตอนนี้ เพราะว่ามันก็มีแต่ผู้อายุหลายๆแล้ว หยิบจับหยังมันก็สิยากเนาะ เพราะว่าอย่างที่ฮู้ค่ะ ถ้าเกิดหยังขึ้นจั่งซี้ มันก็ต้องเคลียร์ของในบ้านออกเนาะ แล้วทีนี้อันการเคลียร์ของกับลาวก็ยกของหนักบ่ได้ เพราะว่าพ่อใหญ่ลาวก็ผ่าตัดนะคะ จั่งใดแม่น้อยกลับมาแน่นอนค่ะ เรื่องฝีนี่บ่ปานใดแล้วค่ะ เพราะว่าแต่มันเจ็บ มื้อวานนั่งนานแฮง มื้อคืนนี่นอนทั้งคืนค่ะ จนไข้ขึ้น เพราะว่าเฮานั่งทับมันเด้พี่น้อง แล้วบัดนี้แม่น้อยไปนั่งกินข้าว ตอนที่แวะจอดปั๊ม อันจอดก่อนสิฮอดสนามบิน พากันไปนั่งกินข้าวแล้วบัดนี้ มันเย็นพี่น้อง มันเย็น ที่จริงเขาบ่ให้นั่งหม่องเย็นๆ นอกจากเฮาสิมีหยังฮอง มื้อวานก็เลยนั่งเย็นๆมานำ มันก็เลยปวดถือคิงไข้ แต่ว่ามื้อนี้หมดมื้อกินยาแล้วค่ะ อาทิตย์นี้ก็น่าสิยุ่งแน่ เพราะว่าสิไปบ้านที่เพิ่นเสียชีวิตนี่แหละค่ะ หาได้ยกของได้ย้ายของอิหยังซอยเพิ่น แม่น้อยยังกลับมาเฮ็ดคลิปคือเก่า และอีกอย่างหนึ่งช่วงนี้แม่น้อยก็สิได้มีโอกาสในการบีบน้ำหนักเจ้าของนำค่ะ คันแม่น้อยยังเฮ็ดคลิปกินข้าวอยู่ มันก็สิลดยากแน่ มันลดช้าแน่ เพราะว่ามันใกล้กำหนดที่จะได้พบหมออีกรอบหนึ่งแล้วเนาะ สำหรับเบาหวาน เดี๋ยวกลับมานะคะ ขอพักผ่อนแค่แป๊บเดียวนะคะ ด้วยรักจากใจจ้า รักนะ จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบายจ้า